สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Management Lifestyle กับแตงชุติมาถาวรพรามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แตงจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับผู้บริหารสาวค่ะ ซึ่งเธอคนนี้นะคะมีความมุ่งมั่นว่าจะต้องเข้ามาสืบทอดกิจการธุรกิจทองคำให้ได้อย่างแน่นอนค่ะ และในวันนี้นะคะ เธอก็ทำสำเร็จค่ะ นั่นก็คือคุณณัฐหรือคุณณัฐฑี จุฑาวรากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท คลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์สจำกัดค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เธอจะมาเปิดเผยถึงไลฟ์สไตล์ให้ฟังกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็แนวคิดในการบริหารงานก็คงเป็นเหมือน คนรุ่นใหม่ทั่วไปนะคะก็ตอนนี้ก็อาจจะทั้งกลยุทธ์การตลาดเชิงรุกมากขึ้นนะคะแล้วก็พัฒนาบริษัทตามสภาพแวดล้อมเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปแล้วก็การบริหารงานก็คงรับฟังความเห็นของทุกๆคนมากขึ้นนะคะแล้วก็เน้นทีมงานที่มีประสิทธิภาพค่ะ กิจกรรมยามว่างก็อาจจะไปเที่ยวเล่นตามภาษาวัยรุ่นทั่วไปนะคะแล้วก็พยายามหาเวลาว่างไปเที่ยวก็คืออาจจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศกับครอบครัวใช้เวลากับครอบครัวมากยิ่งขึ้นพักผ่อนนะคะกับเพื่อนก็ยามว่างทั่วไปนะคะก็ช่วงเย็นอะไรเงี้ยก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนได้ทั่วไปอาจจะกินข้าวช้อปปิ้งนะคะเที่ยวเล่นตามภาษาวัยรุ่นค่ะ แนวคิดในการลงทุนก็จะลงทุนตามเหมือนกับตามความเหมาะสมในแต่ละช่วงเวลานะคะอย่างตอนนี้เราทำงานเยอะเราก็ลดสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงลงไปนะคะอย่างหุ้นหรืออนุพันธ์ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะก็อาจจะลดพอร์ตการลงทุนหน่อยเพราะว่าไม่มีเวลาติดตามหรือว่าจะมานั่งดูแลมากนักนะคะแต่ว่าเราก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงต่ำหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะผลตอบแทนน้อยหน่อยแต่ว่าไม่ต้องมีเวลาในการดูแลมากนักอย่างเช่นฝากธนาคารหรือว่าหุ้นกู้กองทุนนะคะก็อาจจะไปเพิ่มสัดส่วนในตรงนั้นมากขึ้นค่ะ
แม้ว่าคุณนัทนะคะจะเป็นผู้บริหารที่อายุยังน้อยค่ะแต่เธอคนนี้นะคะก็มีความมุ่งมั่นที่จะเข้ามาบริหารงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะสำหรับรายการ Management Lifestyle ในครั้งต่อไปนะคะแต่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้บริหารท่านใดอย่าลืมติดตามกันนะคะส่วนรายการ Management Lifestyle ในวันนี้ค่ะแตงและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเป็นสดใส วันที่รักฉันนั้นมีความหมาย วันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้าย หากฉันได้มีเธออยู่และเดินไป